นี้ไลฟ์สดมันก็ดีนะมันเข้าถึงผู้คนลองคิดดูดิพี่ถ้าไม่มีไลฟ์สดหน่อยเมื่อก่อนเราไม่คิดว่าจะมีวิดีโอคอล FaceTime นะรู้ป่ะ แต่มันมีอ่ะ มัน Amazing มากเลยนะเมื่อก่อนฝนใช้โทรศัพท์รุ่นแรก Siemens A35 แล้วก็มา Motorola วิวัฒนาการแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปนั่งเปิดร้านขายของแล้วเว้ย รอลูกค้า walk in คนสองคนเนี่ยพอเราออนปุ๊บเนี่ย ลูกค้าแม่งมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น การตลาดแม่งสุดยอด ฝนก็ไม่จำเป็นต้องถือสินค้าฝนเน้นการพูด พูดโดนใจ เมื่อก่อนเคยพูดเอานี่ไหมคะเอานั่นไหมคะเอานี่ไหมคะเอานี่ไหมคะ คนก็ไม่ซื้อพูดแต่ประโยคเดิมๆแต่พอมาพูดอะไรที่มันเป็นจี้ใจคน ประสบการณ์ตรง คนติดตามเยอะขึ้น คนติดตามเยอะขึ้น100 คน100 คน ชอบ ติดตามศรัทธาอยากช่วยอยากอุดหนุนช่วยเหลือ อยากจีบ คนที่เป็นลูกค้าก็จะเป็นพวกนี้แหละ แล้วก็เข้ามามันเป็นเทคนิคการทำธุรกิจที่แบบ ปังมากพี่ ฝนถึงบอกไงพี่ถ้าพวกพี่นะออกมาไลฟ์สดกันหมดนะเว้ย ฝนเชื่อว่าพวกพี่มีหน้าร้านของตัวเองได้สบายมากเลยนะรู้ป่ะ พวกพี่ลองไลฟ์สดกันดิ ฝนเชื่อว่าพวกพี่นี่แม่งสร้างรายได้กัน ได้สบายนะรู้ป่ะ ทุกคนมี character ของตัวเองอะไม่เหมือนกัน พี่สังเกตไหมดาว TikTok ดาวเนี่ย TikTok ที่โผล่เข้ามาเด้งขึ้นมาเนี่ย แม่งไม่ซ้ำหน้าเลยนะไม่ใช่ดารานะครับมันคือคนปกติทั่วไปเนี่ยแหละ ป้าขายของลุงขายของเขาก็ดังขึ้นได้เว้ย พอทุกคนเอา character ของตัวเองมาพูดมาไลฟ์ มันต้องมีคนที่คิดเหมือนเราอะ หรือสไตล์เดียวกับเราอะที่มาถูกใจมาเป็น FC ว่าเฮ้ยกูเจอเพื่อนแล้วเว้ยกูเจอคนแนวนี้แล้วเว้ยอะไรเงี้ย แรกๆเลยนะพี่ลองพูดในสิ่งที่ ทุกคนไม่กล้าพูดแต่แม่งเคยเจออะ เคยเจอกับตัวอย่างเช่น การเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วคุณไปเจอฉี่หยดอะ แล้วคุณลองมาเล่าดิเชี่ยแม่งกูไปเจอตรงนี้ว่าแม่งฉี่หยดไม่รู้มันฉี่ท่าไหนกูก็ต้องนั่งยิงยองต่อไปแล้วกูก็ไม่กล้าเช็ดพออีห้อง พอกูออกไปจากห้องนั้นปุ๊บคนต่อคิวเข้ามาเขามองกูตาขวางเลยนะ เพราะเขาคิดว่ากูเข้าห้องน้ำสกปรกแต่มึงจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูไม่ได้เป็นคนทำมันคือคนก่อนหน้านั้น มันเป็นอะไรที่มันแล้วคนที่เขามาเจอคลิปแบบเนี้ยเขาก็จะมองว่าเฮียกูก็เป็นอย่างนั้นว่ะอะไรเงี้ยกูก็เคยเจอนะแต่กูไม่ได้ทำนะอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีคนที่เคยเจอเหตุการณ์เดียวกับเราอะเยอะมากนะรู้ป่ะ มาคอมเมนต์มาแชร์มากดบันทึก และคลิปคุณก็จะดังไวมากเลยเพียงแค่คุณพูดประสบการณ์ของตัวเองเว้ย ที่ทุกคนส่วนใหญ่ก็เจอแต่แค่เอาไม่ได้เอามาพูดอะ อันนี้คือเทคนิคนะซึ่งมีความสำคัญมากในการปั้นช่องนะคะไอ้สิ่งที่ฝนพูดไปเนี่ย ส่วนใหญ่ 70% ก็เป็นประสบการณ์ตรง นอกนั้นเอามาพลิกแพลงแต่งเติมเราไม่สามารถพูดถึงลูกค้าตรงๆเราไม่สามารถเอาชื่อคนมาได้เราแค่สร้างเหตุการณ์สมมุติมาแล้วมันมาอยู่ในเค้าโครงเรื่องจริงเท่านั้นเอง บางทีก็เอาเรื่องของคนที่เรารู้จักบางทีก็เอาเรื่องของ FC คนท่านหนึ่งแต่เราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เอามาเล่ามาไลฟ์ นะคะ <sighs> Really bad คืออะไรวะ เทืองเดี๋ยวนี้นายมีสาระนะอ่ะ บางวันป่ะ บางวันเทืองก็ไม่มีสาระนะรู้ป่ะ สิวขึ้นอ่ะ ตายตาย